ตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้องเพราะเฮาเป็นมือใหม่เป็นคือจั่งคุณกันนี่ล่ะค่ะ คุณกันเฮ็ดมาเข้าเดือนที่ 3 เวลาสะสมนาทีของต่างรายได้มื้อนี้คุณกันมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่จะมาเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้เด้อค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมที่ให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงได้ค่ะพี่น้อง มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปต่างรายได้มื้อนี้คุณกันมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะมาเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้เด้อค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมการสร้างรายได้ ท่านว่าง่ายก็ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ท่านว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นนำความขยันนะคะ และก็คลิปมีคุณภาพนะคะ และการคุณกันได้อย่างมันบอกค่ะ ได้มิตรภาพที่ดีๆ กับเพื่อนๆ และได้ประสบการณ์ชีวิต ในการเปิดโหมดมืออาชีพในการบ่ปังเฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีได้อค่ะ สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆนักการสร้างรายได้ ท่านว่าง่ายก็ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ท่านว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นนำความขยันนะคะ และก็คลิปมีคุณภาพนะคะ และการท่านที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเราก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว2 นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเราไปที่ให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงได้ค่ะพี่น้อง เป็นคือจั่งคุณกันนี่แหละค่ะ คุณกันเฮ็ดมาเข้าเดือนที่ 3 เวลาสะสมนาทีของต่างรายได้มื้อนี้คุณกันมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะมาเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้เด้อค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมที่ให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงได้ค่ะพี่น้อง การสร้างรายได้ ท่านว่าง่ายก็ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ท่านว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นนำความขยันนะคะ และก็คลิปมีคุณภาพนะคะ และการกันในการที่จะ60,000นาทีนะคะลดลงค่ะพี่น้อง คุณกันก็เลยต้องมีความขยันขึ้นมานะคะ ขยันการเปิดโหมดมืออาชีพนี่นะคะ ความขยัน ความอดทน ความสม่ำเสมอ ลงคลิปทุกวัน ลงคลิปภาพนิ่งของเฮานี่แหละค่ะ ลงทุกวันนะคะและกันนะคะ ความขยัน ความอดทน ความสม่ำเสมอ ลงคลิปทุกวัน ลงคลิปภาพนิ่งของเฮานี่แหละค่ะ ลงทุกวันนะคะและก็ท่านที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเราก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว2 นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเราไปมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปสร้างรายได้มื้อนี้คุณกันมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะมาเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้เด้อค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปในเฮาต้องสร้างตัวตนขึ้นมาตรงหันนะคะ แล้วก็คลิปรีลเฮาก็ต้องลงคลิปรีลด้วยนะคะ สั้นกระชับให้ได้ใจความสำคัญที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเฮาก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว2นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเฮาไปนาทีให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงเด้อค่ะพี่น้อง คุณกันในการที่จะ 60,000 นาทีนะคะ ลดลงค่ะพี่น้อง คุณกันก็เลยต้องมีความขยันขึ้นมานะคะ ขยันการเปิดโหมดมืออาชีพในขั้นที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเฮาก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว2นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเฮาไปขั้นที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเฮาก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว2นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเฮาไปได้ในโตนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการไลฟ์สดเด้อพี่น้อง การไลฟ์สดนี่นะคะ จะทอซอยให้เฮาน่ะมีการสะสมเวลานาที 60,000 การสร้างรายได้ ท่านว่าง่ายก็ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ท่านว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นนำความขยันนะคะ แล้วก็คลิปมีคุณภาพนะคะ และการเฮาต้องสร้างตัวตนขึ้นมาตรงหันนะคะ แล้วก็คลิปรีลเฮาก็ต้องลงคลิปรีลด้วยนะคะ สั้นกระชับให้ได้ใจความสำคัญเป็นคือจั่งคุณกันนี่แหละค่ะ คุณกันเฮ็ดมาเข้าเดือนที่ 3 เวลาสะสมนาทีของสร้างรายได้มื้อนี้คุณกันมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะมาเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้เด้อค่ะ ต้องเตรียมความพร้อมบ่ปังเฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆนะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปในเฮาต้องสร้างตัวตนขึ้นมาตรงหันนะคะ แล้วก็คลิปรีลเฮาก็ต้องลงคลิปรีลด้วยนะคะ สั้นกระชับให้ได้ใจความสำคัญนะคะ ความขยัน ความอดทน ความสม่ำเสมอ ลงคลิปทุกวัน ลงคลิปภาพนิ่งของเฮานี่แหละค่ะ ลงทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นคือจั่งคุณกันนี่แหละค่ะ คุณกันเฮ็ดมาเข้าเดือนที่ 3 เวลาสะสมนาทีของนาทีให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงเด้อค่ะพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ คุณกันเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้มาครบ 3 เดือนแล้วพี่น้อง เฮาต้องสร้างตัวตนขึ้นมาตรงหั้นนะคะ แล้วก็คลิปรีล เฮาก็ต้องลงคลิปรีลด้วยนะคะ สั้นกระชับให้ได้ใจความสำคัญที่ให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงเด้ค่ะพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ คุณกันเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้มาครบ 3 เดือนแล้วพี่น้อง การสร้างรายได้ ท่านว่าง่ายก็ง่ายเด้อค่ะพี่น้อง ท่านว่ายากก็ยากเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นนำความขยันนะคะ แล้วก็คลิปมีคุณภาพนะคะ และการตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะเฮาเป็นมือใหม่บ่ปัง เฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆ นะ เป็นคือจั่งคุณกันนี่ล่ะค่ะ คุณกันเฮ็ดมาเข้าเดือนที่ 3 เวลาสะสมนาทีของ ตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะเฮาเป็นมือใหม่ เฮาต้องสร้างตัวตนขึ้นมาตรงหั้นนะคะ แล้วก็คลิปรีล เฮาก็ต้องลงคลิปรีลด้วยนะคะ สั้นกระชับให้ได้ใจความสำคัญ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ นำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ นำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปนะคะ ความขยัน ความอดทน ความสม่ำเสมอ ลงคลิปทุกวัน ลงคลิปภาพนิ่งของเฮานี่ล่ะค่ะ ลงทุกวันนะคะ แล้วก็ทันที่ดีนำเด้อค่ะ คลิปยาวเฮาก็อย่าลืมลงเด้อพี่น้อง คลิปยาว 2 นาทีขึ้นค่ะ เวลาพอดีนะคะ คลิปยาวตรงนี้ก็จะซอยสะสมเวลาเฮาไป บ่ปัง เฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆ นะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ นำเด้อค่ะพี่น้อง การเปิดโหมดมืออาชีพในการสร้างรายได้นะคะ ถ้าเฮาบ่มีความขยัน คลิปคุณกันในการที่จะ 60,000 นาทีนะคะ ลดลงค่ะพี่น้อง คุณกันก็เลยต้องมีความขยันขึ้นมานะคะ ขยันการเปิดโหมดมืออาชีพในการที่ให้ถึง แต่ถ้าผ่านไป 2 เดือนไปนะคะ เวลาในการสะสมนาทีนะคะ จะลดลงเด้อค่ะพี่น้อง บ่ปัง เฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆ นะ บ่ปัง เฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆ นะคะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนทุกคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะเฮาเป็นมือใหม่ได้ในโตนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการไลฟ์สดเด้อพี่น้อง การไลฟ์สดนี่นะคะ จะทอซอยให้เฮาน่ะ มีการสะสมเวลานาที 60,000 บ่ปัง เฮาก็บ่ถึงเป้าหมายที่ดีเด้อค่ะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อค่ะ อันนี้คุณกันเอาประสบการณ์จากคุณกันมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ สู้ๆ นะ ท่านที่ดีนำเด้อ